สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง keedkian ทุกคนนะคะ晚上好你们吃饭了吗วันนี้นะคะก็มาพบกันนะคะ เป็นคลิปของตัว G-1 นะคะ ก็คือตัวเขียนเรียงลำดับตามตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว G นะคะ ขึ้นตัว G แล้วนะคะ ซึ่งรีวิวคร่าวๆในหนังสือเล่มนี้นะคะ คิดว่าน่าจะมีสักประมาณ 5-6 คลิปนะคะ เพื่อนๆก็จะได้คำศัพท์ในหมวดของตัว G เนี่ย 60 คำบวกๆนะคะ ก็จะมีบางคำศัพท์บางคำนะคะที่ไม่ยากมากก็จะพยายามใส่ตัวอย่างมาให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ที่เห็นอยู่หน้าจอนี้คือตอนนี้นะคะ ก็คือ 10 คำที่ซ้อมเขียนมานะคะ เพื่อนๆจะได้เห็น ซึ่งตัว G คลิปแรกนะคะ ก็จะเป็นคำที่ยังไม่ยากมากนะคะ เป็นคำศัพท์ที่บางคนอาจจะแบบเห็นปุ๊บอ่านได้หมดแล้ว แล้วก็แปลได้หมดแล้วด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นการแชร์ไว้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนด้วยแล้วกันนะคะ ก็จะได้เขาเรียกอะไรนะ ก็จะได้คนที่เพิ่งเริ่มเรียนก็จะได้รู้สึกว่ามันไม่ยากจนเกินไปนะคะ ไม่ได้หมายถึงคลิปหลังๆที่มาดูเนี่ย จะได้รู้สึกว่ามีคำง่ายคำยากปนกันนะคะ จะได้แบบไม่รู้สึกท้อนะคะ ก็จะได้เรียนภาษาจีนด้วยตัวเองอย่างมีความสุขนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขนะคะ สนุกกับการเขียนภาษาจีนนะคะ โอเค ก็ก่อนที่จะเริ่มเขียนนะคะ ก็จะรบกวนทุกคนเช่นเคยนะคะ กดไลค์นะคะ 请点赞กดแชร์นะคะ 请分享คอมเมนต์ 请评论แล้วก็กด Subscribe นะคะ 请订阅นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง keedkian ในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไปดูคลิปการเขียนในคลิป G-1 กันเลยค่ะ快去吧คำแรกนะคะที่อยู่หน้าจอนะคะ เช่นเคยนะคะ ให้เพื่อนๆลองเดาคำแปลแล้วก็ลองเดาลำดับขีดนะคะ ว่าเพื่อนๆสามารถนึกลำดับขีดได้หรือยัง แล้วก็แปลว่าอะไรนะคะ ออกเสียงว่าอะไรด้วยอะไรเงี้ยนะคะ พยายามนึกไปด้วยพยายามนึกไปพร้อมๆกับช่อง keedkian แล้วกันนะคะคำนี้คือคำว่า 改变นะคะ คำว่า改变แปลว่าเปลี่ยนแปลงนะคะ คำนี้ก็ถ้าใครที่ดูบ่อยๆก็จะเขียนไม่ยากแล้วเนาะ ถ้ารู้ลำดับขีดนะคะ ก็จะเขียนง่ายแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ชัดไหมคะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นชัดไหม โอเค น่าจะชัดเนาะ 改变แปลว่าเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ถ้ายกตัวอย่างแบบเร็วๆนะคะ ก็คือคำว่า改变主意นะคะ改变主意เดี๋ยวขึ้นซับสีชมพูข้างล่างให้ดูนะคะ改变主意หมายถึงว่าเปลี่ยนใจนะคะ主意หมายถึงแบบmind แบบเป็นความคิดในใจอะค่ะ เขาเป็นคำกริยานะคะ改变ตัวนี้นะคะ ก็เพื่อนๆลองไปฝึกเขียนดูนะคะคิดว่าไม่ยากนะคะไม่ยากมากนะคะ ตัว G คลิปแรกวันนี้นะคะ เพราะว่าดูจากตัวคำศัพท์ที่เห็นตอนแรก 10 คำที่ช่องขีดเขียนซ้อมเขียนมาก็เป็นคำศัพท์ง่ายๆจริงๆนะคะ แต่ว่าก็อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นลำดับการขีดนะคะคำที่2ค่ะคำที่อยู่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะ นี่ยิ่งง่ายไปใหญ่เลยเนาะกงซั่วนะคะกงซั่วแปลว่างานหรือทำงานนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีประโยคง่ายๆให้เพื่อนๆดูสัก2ประโยคแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเขียนคำว่ากงซั่วก่อนนะคะ แล้วก็เขียนไม่ยากแล้วนะคะคำนี้เดี๋ยวเขียนพินอินให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ คงซั่วนะคะ ประโยคง่ายๆที่ยกตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวขึ้นซับสีชมพูตรงนี้เนาะ你做什么工作ใช่ไหมคะ你做什么工作ก็คือคุณทำงานอะไรใช่ไหมคะ ก็อันนี้มันเป็นประโยคง่ายๆเลย เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ ใช้ถามคนที่แบบพวกเราเพิ่งรู้จักอะไรเงี้ยนะคะ หรืออีกประโยคนึงนะคะ明天的工作都安排好了明天的工作都安排好了นะคะ ก็คืองานของวันพรุ่งนี้ ก็คือจัดการไว้เรียบร้อยแล้ว หรือว่าเตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คำว่า安排นะคะ 安排ตัวนี้แปลว่า จัดการหรือว่าเตรียมพร้อมอะไรเงี้ยค่ะ ก็มันสามารถแปลเป็นภาษาไทยแบบนี้ได้เนาะ好了หมายถึงว่า เรียบร้อยหมดแล้วไม่มีอะไรแบบไม่น่าจะมีปัญหาละ明天的工作都安排好了นะคะ ก็เป็นประโยคง่ายๆนะคะ ที่ช่อง keedkian พยายามให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเวลาแบบชวนเขียนศัพท์แล้ว มีตัวอย่างประโยคไหมก็ถ้าคำศัพท์ไหนง่ายๆประโยคง่ายๆอะไรเงี้ยช่อง keedkian พยายามจะเอามา เติมให้เพื่อนๆเห็นนะคะ แล้วก็ พยายามแปลให้เพื่อนๆได้ดูด้วยอะไรเงี้ยนะคะ จะได้แบบ มองภาพออกนะคะ ไม่มีประโยคยากเลยนะคะ เพราะว่าช่อง keedkian ก็อันยากๆก็ทำไม่เป็นเหมือนกันนะคะ คือเอามายกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็ให้ระดับ advance เหล่าซือจริงๆเขามายกตัวอย่างเพื่อนๆดูแล้วกันนะคะ คำที่3นะคะ จึงนี่เลยนะคะ ตัวนี้ยิ่งง่ายเลยเนาะใครที่แบบเป็นคนรักสัตว์เนาะ โกนะคะโกแปลว่าสุนัขนะคะสุนัขหรือว่าน้องหมานะคะ เขียนไม่ยากแปลไม่ยากนะคะออกเสียงโกนะคะเสียง3นะคะ ก็เดี๋ยวเขียนตรงนี้เนาะ ถ้าเป็น กฎเกณฑ์ของการเขียนก็คือเขาเขียนจากด้านซ้ายมาขวานะคะ ตัวนี้ ง่ายนิดเดียวเองใช่ไหมคะ โก เสียง3นะคะ ก็ตัวนี้ไม่ขอยกตัวอย่างเนาะเพราะว่ามันง่ายจริงๆนะคะจะได้ ไปใช้เวลาสำหรับตัวอื่นนะ นี่ตัว4ตัวคำที่4นะคะ นี่ก็ง่ายเหมือนกันใช่ไหมคะ คำว่าเกาเนาะไม่ต้องให้เพื่อนเดาแล้วเอาแบบเร็วๆนะคะเกาแปลว่าสูงนะคะ ก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาอ๋อทูไปฉีเกือบหลุดเฟรมเลยเนาะ เอาอีกรอบนึงแล้วกันนะ ก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามากดติดตามช่อง keedkian นะคะก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ เขาเรียกอะไรนะเหมือนแบบเป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์อะ ชอบการเขียนภาษาจีนอะไรเงี้ยก็มีคนมาคอมเมนต์นะคะบอกว่าเออชอบการเขียนภาษาจีนอะไรเงี้ยนะคะ เราก็จะหากันจนเจอใช่ไหมคะ กว่าจะหาเจอก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันเนาะ เกาแปลว่าสูงนะคะ คำง่ายๆขอผ่านแบบเร็วๆแล้วกันนะคะ ก็เพื่อนๆอาจจะแบบไม่ใช่อ่านละ เพื่อนๆคงรู้หมดแล้วแหละ พวกนี้คำแบบที่พวกเราแบบเรียนตั้งแต่เริ่มเรียนศัพท์เล่มแรกเราก็จำได้นะ สูงต่ำขาวดำอะไรพวกนี้ค่ะ เป็นคำตรงข้ามอะไรแบบนี้เราก็จะผ่านมันมาแล้ว แล้วก็ช่องขีดเขียนก็เขียนบ่อยๆนะคะ โอเคคำต่อมาที่เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะคำที่ 5 แล้วเนาะเก้าสู่นะคะเก้าสู่ตัวนี้แปลว่าบอกนะคะเก้าสู่แปลว่าบอกนะคะ แปลว่าบอกกล่าวก็ได้นะ ถ้าเป็นแบบพูดภาษาไทยแปลแบบภาษาไทยเนี่ย บอกกล่าวให้มันดูแบบฟังแล้วมันเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะขึ้นอะไรเงี้ย เป็นคำเสริมน้ำเสียงเนาะบอกกล่าวกันหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวคำนี้จะมีตัวอย่างประโยคให้ดูด้วยนะคะเก้าสู่นะคะ ตัวนี้ก็เขียนไม่ยากแล้วนะคะ คนที่ดูบ่อยๆก็จะรู้ลำดับขีดไปแล้วโดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องนึกเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมเก้าสู่คำว่าสู่เนี่ยก็จะออกเสียงเป็นชิงเซิงเนาะตัวนี้นะคะวันนี้ไม่มีสัญลักษณ์กำกับนะคะ เดี๋ยวขอเลื่อนมาตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ไว้ให้ประโยคตัวอย่างสีชมพูนะคะ วันนี้มี 2 ตัวอย่างเนาะแบบง่ายๆนะคะ是谁告诉你的นะคะ是谁告诉你的นะคะ ก็คือใครเป็นคนบอกคุณนะคะแปลไม่ยากเลยเนาะ是谁นะคะ是谁คือใครนะคะ是谁告诉你的คำว่าเสนี่อาจจะออกเสียงแบบไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะทุกคน คือตอนที่เราไปดูนะคะบางเหล่าซื้อบางคนนะคะ ก็จะออกเสียงคำว่าสุยเนาะสุยนะคะ HHUI อะค่ะ HHUI สุย บางคนก็ออกเสยนะคะ บางคนก็เสยเลยเสยเลยนะคะชื่อเสยชื่อเสย告诉你的เราก็ไม่ คือเราไม่รู้ว่ามันเป็นความเคยชินของการออกเสียงหรือเปล่าเนาะ มันอาจจะเหมือนภาษาไทยเนาะที่แบบบางคนก็ออกเสียงแบบนี้ บางคนก็ออกเสียงแบบเป็นสำเนียงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ น่าจะใช้คำว่าสำเนียงได้ไหม เราก็จะออกเสียงแบบชื่อเสยชื่อ谁告诉你的นะคะ ใครเป็นคนบอกคุณนะคะ ก็ประโยคที่2นะคะ ตัวนี้เป็นประโยคที่แบบน่ารักเนาะ ก็ขึ้นซับให้เพื่อนๆดูก่อน เพื่อนๆลองเดาดูว่าแปลว่าอะไรนะคะ 偷偷告诉他นะคะ 偷偷告诉他นะคะ ถ้า偷คำนี้ตัวเดียวแปลว่าขโมยนะ ถ้าเราจำไม่ผิดนะ พวกแบบคนขโมยอะ 偷偷ตัวเนี้ย พอมันมาอยู่ด้วยกันเป็นคำเบิ้ลนะคะ เป็นคำฉงเตี๋ย ฉงเตี๋ยนะ เบิ้ล คำเบิ้ลน่าจะฉงเตี๋ยนะ 偷偷ตัวเนี้ยแปลว่าแอบนะคะ แอบบอกเขาหน่อย หรือกระซิบบอกเขาหน่อยอะไรเงี้ย 偷偷告诉他อะไรเงี้ยค่ะ เห็นประโยคนี้แล้วมันน่ารักนะคะ มันแบบ ถ้าเขาแปลคนเดียวมันดูแบบเป็น criminal เนาะ เป็นอาชญากรรมอะ เป็นขโมยอะไรเงี้ย หรือแบบเคยได้ยินอีกคำหนึ่งนะ 偷偷看นะคะ 偷偷看 ไม่ใช่โทโทนะ 偷偷นะ จะออกเสียงโทโทนะ เดี๋ยวขอดูเสียงอีกนิดนึงนะ <coughs> ตอนที่ตามเตรียมคอนเทนต์นี้ก็ <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> เตรียมไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็ เอ๊ะมันลืมนะคะ จริงด้วยค่ะ ออกเสียงว่าโทโทเนาะ 偷偷偷偷告诉偷偷告诉他นะคะ หรือ偷偷看อะไรเงี้ยนะคะ เป็นคำแบบแอบดูอะไรเงี้ยค่ะ เป็นคำเบิ้ล น่าจะมีคำอย่างอื่นให้ดูแบบน่ารักเนาะ เอาคำที่แปลว่าขโมยเนี่ยมาใช้แบบ เขาเรียกอะไรนะ แบบน่ารักน่ารักอะ่ะ ดูแอบดู แอบบอกเขานะ กระซิบบอกเขานะ เป็นความลับอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นประโยคน่ารักน่ารักน่ารักนะคะ จะใช้คำว่าประโยคได้ไหมก็ไม่ถึงกับประโยคนะเราว่า เพราะว่าเหมือนมันไม่ได้มีแบบ มันไม่ได้มีประธานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า偷偷มันจะเป็นประธานได้ไหมไม่น่าจะได้เนาะ มันต้องมีประธานกริยากรรมและรูปแบบของประโยคใช่ไหมคะ มันก็จะต้องมีโครงสร้างประโยคอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันเหมือนกับเป็นวลีน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย เป็น短语อะไรเงี้ยนะคะ偷偷告诉他นะกระซิบบอกเขาหน่อยอะไรเงี้ยหรือบอกหรือแอบบอกอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นประโยคน่ารักน่ารักให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยเนาะในคลิปนี้นะคะ เอาไปใช้ได้นะ สามารถเอาไปใช้ได้นะคะคำต่อมานะคะโอ้คำนี้ไม่อยากให้เพื่อนๆเดาเลยเนาะเขียนเลยแล้วกันนะคะ 哥哥นะคะ 哥哥แปลว่าพี่ชายนะคะ ไม่ยากแล้วเนาะแต่ว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนก็อาจจะแบบลืมนะคะว่าลำดับขีดมันขีดยังไงก่อนนะคะ ประมาณนี้นะ 哥哥นะคะ ถ้าเราดูซีรีส์บ่อยๆ เราก็จะคุ้นคำว่า 哥นะคะ ก็จะเรียกกันสั้นๆเฉยๆใช่ไหมคะ เขาก็จะไม่เรียกแบบ เขาเรียกอะไรนะ เกอเกอ แต่ก็มีนะ เรียกทั้งเกอเกอและเกอ อะไรเงี้ย อาจจะเป็นเรื่องของความสนิทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็ต้องไปถามคนที่เขารู้จริงๆอีกทีนะคะ ว่าทำไมเขาถึงเรียกแค่ เกอ แต่บางทีเคยได้ยินเป็นชื่อนะ เอาชื่อมาเติมใช่ไหมคะ เช่นคำว่าชื่ออะไรอะ หลิงเกอ ประมาณนี้ไหม น่าจะประมาณเนี้ย จำไม่ได้แล้วนะคะ คือบางทีก็เอาชื่อแบบเหมือนชื่อเล่น เขามีชื่อเล่นด้วยนะคนจีนน่ะ แบบสนิทๆเขาถึงจะเรียกกันอะนะคะ ก็เอาชื่อมาไว้ข้างหน้า แล้วก็มีเกอตัวเดียวอะไรเงี้ยค่ะ คำต่อมานะคะ คำนี้ โอ้ อันนี้ก็ไม่ยากอีกแล้วนะคะ เกยนะคะ เกยแปลว่าให้นะคะ ก็เขียนเลยเนาะ เพราะว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นบ่อยอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีบรรยากาศของ มาเจอเพื่อนๆตอนเย็นนะ ทักทายหวานช่างหาวตอนต้นคลิปใช่ไหม แต่ว่าถ้าเพื่อนๆลองฟังดีๆ จะได้ยินเสียงไก่ขันนะ เพราะว่ามาทำคลิปตอนเช้านะคะ แต่ว่าทักทายทุกคนเป็นหวานช่างหาวใช่ไหม เพราะว่าคลิปจะปล่อยออกไปตอน 18:30 น. นะคะ ของทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้งานเยอะจริงๆนะคะ ก็ไม่สามารถที่แบบว่าจะมาแชร์คลิปเรื่องอื่นอะไรเงี้ย มันก็เลยยังเป็นคอนเทนต์ที่แบบดูน่าเบื่อเนาะ บางคนก็แบบรู้สึกว่า อันนี้ขอพูดนอกเรื่องหน่อย อันนี้คือคำว่าเกยมันแปลว่าให้ มันไม่ยากอยู่แล้วเนาะ คือบางคนจะรู้สึกว่า เออ มันไม่น่าสนใจเลยเนาะ คอนเทนต์ช่วงนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน คือพยายามจะเขียนให้ทุกคนแบบ แล้วแต่คนจะเลือกรับสารนะคะ ว่าอยากจะได้แบบไหน อยากจะเห็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ อยากจะดูเป็นชุดคำศัพท์ก็ช่องขีดเขียนพูดบ่อยๆนะ ย้อนกลับไปดูคลิปเดิมๆนะคะ เพราะว่าเคยเขียนเป็น เขาเรียกอะไรนะ เคยเขียนเป็นคำศัพท์เป็นชุดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆการเรียนภาษาจีนนะเราก็จำเป็นชุดแบบนั้นแหละ เป็นชุดคำศัพท์แบบนั้นแหละ มันจะทำให้เราแบบนึกต่อยอด แล้วก็สามารถเอามาร้อยเรียงกันได้อะไรเงี้ยนะคะ แต่ช่วงเนี้ยถ้าเห็นแชร์แบบเนี้ยไปเรื่อยๆเนี่ย คือต้องยอมรับเลยว่าแบบในสมองไม่มีเวลาอ่านหนังสือภาษาจีนจริงๆ แล้วก็มันคิดว่า เออ มันจะเอาเรื่องอะไรมาแชร์กับเพื่อนๆใหม่ๆ ให้มันดูแบบว่ามีอะไรมากกว่าเขียนศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่มีเวลาอ่านหนังสือเลยจริงๆนะคะ หนังสือภาษาจีนในตอนนี้แทบจะแบบฝุ่นเกาะไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ขออภัยจริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่ชอบแบบอ่านภาษาจีนแบบเรียงลำดับตามตัวอักษรภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย ก็มาดูได้นะคะ ก็มาเลือกรับสารแบบนี้แล้วกันเนาะ เลือกเสพใช้คำว่าอย่างนั้นแล้วกันนะคะ ก็เป็น ถือว่าเป็นงานอดิเรกของพวกเราแล้วกันนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกของช่อง keedkian เหมือนกันนะคะ ก็ทำเพราะว่าชอบเนาะ โอเค เรามาดูคำนี้กันนะคะ เป็นไงคะคำนี้แบบว่า คำที่ 9 เอ้ยคำที่ 8 แล้วเนาะ 公共汽车 นะคะ ตัวนี้ 公共汽车 แปลว่ารถสาธารณะนะ คือก่อนจะเขียนเนาะไม่มีตัวอย่างให้ดูเนาะแต่ว่าถ้าพูดแล้วกัน เพราะว่าพูดให้เห็นแล้วกันนะคะว่าเวลาเราใช้คำว่านั่งรถหรือว่าโดยสารเนี่ยเขาใช้คำว่า 乘 นะ 乘公共汽车去 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ 乘 เดี๋ยวขึ้นซับให้ดูนะคะ แต่ถ้าเกิดขึ้นรถลงรถก็คือเอาคำว่า上个下นะคะ上个下上个下มาเติมนะคะเติมข้างหน้า公共汽车นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเป็นตัวสอนภาษาตัวซับสีชมพูให้ดูนะคะ ก็ไม่ได้มีตัวอย่างประโยคให้ดูเนาะแต่ว่าให้เห็นง่ายๆว่าเวลาเราจะใช้คำว่าโดยสารนะเขาใช้คำว่า 乘 นะคะ 乘 ตัวนี้ก็จะเขียนยากนิดนึงเนาะแต่ว่าถ้าอาจจะเขียนให้เพื่อนๆดูได้เนาะเดี๋ยวลองเขียนแป๊บหนึ่งนะคะ 乘公共汽车去นะคะ汽车นะคะตอนนี้ค้นศัพท์อยู่นิดนึงนะคือคำว่า 乘 โอเคน่าจะเขียนได้แหละเดี๋ยวเขียนคำว่า公共汽车ให้ดูนะคะประมาณนี้นะคะคำนี้เป็นคำที่เรารู้สึกว่าเขียนยากเนาะเขียนให้สวยยากนะคำว่ากงตัวนี้นะคะเหมือนไส้ปากกามันมีแบบใยๆตรงปลายนิดนึง 汽车นะคะเขาก็จะมีตัวนี้เนาะส่วนประกอบที่ชื่อว่าซานเตียนสุยนะคะแต่ว่าเราไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะว่าทำไมถึงมันถึงมาอยู่กับตัวนี้นะเชอนะคะเชอเพื่อนๆก็น่าจะเขียนบ่อยๆอยู่แล้วนะคะตัวนี้นะคะกงกงชี่เชอนะคะก็เขียนแบบนี้เลยเนาะชี่นะคะเสียงสี่ก้งนะคะกงก้งชี่เชอนะคะประมาณนี้นะคะส่วนคำว่าเฉิงนะคะเฉิงก็จะเขียนแบบนี้เนาะประมาณนี้เดี๋ยวเขียนให้ดูแล้วกันนะคะคืออันนี้คือมันแปลว่าโดยสารเนาะเฉิง น่าจะเขียนตัวนี้ก่อนนะ ถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้นะคะ แล้วค่อยเขียนเพียแล้วก็หน้าตัวนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นชัดไหม น่าจะชัดเนาะ โอเค มันเอาขึ้นมาก่อนก็คือผิงเพียนะคะ แล้วก็เส้นเหิง เส้นสู้นะคะ แล้วก็เขียนด้านข้างฝั่งนี้ ประมาณนี้ แล้วก็เพีย แล้วก็หน้า ประมาณนี้นะคะ เฉิงนะคะ แปลว่าโดยสารรถโดยสารสาธารณะอะไรเงี้ย เรา อันนี้คือแบบ เราขึ้นรถโดยสารสาธารณะไปนะคะ อ่านว่าเสียง ออกเสียงว่าเฉิงนะคะ เฉิงตัวนี้นะ ประมาณนี้นะคะ โอเค เพื่อนๆก็จะได้คำศัพท์เพิ่มเนาะ Tip of the day วันนี้นะคะ ก็มีคำศัพท์ตัวนี้นะคะ แล้วก็上下เราก็ได้อยู่แล้วเนาะ ก็เอามาเติมข้างหน้านะคะ ขึ้นรถลงรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค แล้วก็คำที่ 9 ของคลิปนี้นะคะ คือคำว่า 公斤นะคะ 公斤公斤ตัวนี้แปลว่ากิโลกรัมนะคะ ไม่ให้เพื่อนเดาละ เพราะว่าใช้เวลานานแล้วเหมือนกันนะคะ 公斤ตัวนี้แปลว่ากิโลกรัมนะคะ ก็ถ้าเราจะไปซื้อผลไม้เนาะ กี่กิโลก็เอาเลขมาเติมข้างหน้าแล้วกันนะคะ อันนี้ก็แชร์เรื่องง่ายๆ ให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วกันนะคะ ตัวเลขอะไรอ่ะ ก็一二三四นะคะ 一二三四五六七八ใช่ไหมคะ มาเติมข้างหน้านะคะ ก็我要อะไรนะ 3公斤水果อะไรเงี้ย 我想买นะคะ 我想买แล้วกันนะ 我想买นะคะ 我想ก็ได้นะ 我想买3公斤水果นะคะ หรือว่า3公斤苹果ก็ได้นะคะ คือแอปเปิลใช่ไหมคะ3公斤香蕉เขาขายเป็นกิโลไหมอะ ไม่เนาะ กล้วยไม่ขายเป็นกิโล โอเค 对不起对不起ก็อะไรอะ ส้มก็ได้นะ 橙子ใช่ไหมคะ ก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปผลไม้ก็กลับไปดูย้อนไปดูได้นะ เขียนไว้ให้ดูแล้วนะคะผลไม้คลิปที่มีเขาเรียกอะไรนะผลที่มาชื่อของผลไม้คำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้นะคะ ซึ่งจริงๆมันมีเยอะกว่านั้นนะคะ แต่ช่อง ขีดเขียนเคยแชร์ไปหนึ่งคลิปนะคะ ก็ไปย้อนดูได้นะคะ เราก็เอาผลไม้มาเติมข้างหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาจำนวนมาอยู่ข้างหน้านะคะ ว่าเราอยากจะได้กี่กิโลใช่ไหมคะ ประมาณนี้นะ ก็เป็น Tip of the day วันนี้เล็กๆน้อยๆนะคะ สุดท้ายนะคะของคลิปนี้คือคำว่า 公司นะคะ 公司แปลว่าบริษัทนะคะ 公司ตัวนี้เรามาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ 对不起นะ ไม่ได้เขียนคำว่า公斤ที่เป็นพินอินให้เพื่อนๆดูนะ จริงๆ หลายคนก็น่าจะเขียนได้แล้วแหละ ไม่ยากแล้วนะคะ 公斤 โอเค มา 公司บ้าง 公司ตัวนี้นะคะ ลากเส้นแบบนี้ออกมาก่อนเนาะ เหมือนเคยแชร์เป็นทริปไว้เหมือนกันนะว่าคำว่าซือตัวเนี้ยค่ะ กับคำว่า可以มันเขียนคล้ายๆกันนะ เขอ เขออะค่ะ เขอ เดี๋ยวเขียนให้ดูก่อนนะคะ เขียนพินอินให้ก่อนนะ 公司ตัวนี้นะคะ คือเวลาเขาเขียนนะคะ แชร์อีกรอบแล้วกันเนาะ ถ้าซือเนี่ยเขาจะเขียนลากเส้นตัวนี้ลงมาก่อน ให้มันจบก่อนนะคะ เส้นกรอบด้านนี้นะคะ ฝั่งขวามือเนี่ย แต่ถ้าเป็นเขอ ที่มาจากคำว่า可以อ่ะ เขาจะขีดเส้นเหิงก่อนนะคะ แล้วก็มาเขียนโขข้างหลัง เขียนโขด้านในนะคะ แล้วก็ประมาณนี้นะคะ นี่คือความต่างนะ ความต่างของการลากเส้นขีด แล้วก็ความต่างของตัวนี้ด้วยนะคะ แต่มันคล้ายกันนะคะทุกคน มันคล้ายกัน อันนี้เป็น Tip of the day ของวันนี้แล้วกันเนาะ เพื่อนๆจะได้เห็นความต่างนะ ถ้าซือนะคะ เขาจะลากตรงมาลงมาแบบนี้ให้จบก่อน แล้วก็เส้นเหิงด้านใน แล้วก็มีตัวโขอย่างนี้ แต่ถ้าเขอ เขอที่ว่า可以ที่มาจากคำว่า可以อะค่ะ 对不起 เขาจะขีดเส้นเหิงก่อนเนาะ เส้นเหิงแบบนี้ แล้วก็ตัวโขแบบนี้นะคะ แล้วก็สู้ แล้วตัวนี้น่าจะถี่ไหม ถี่ทางด้านนี้นะ ตัวนี้น่าจะ เราจำไม่ได้แล้วตัวนี้มันออกเสียงว่าอะไรนะ สู้แบบเนี้ย เราจำชื่อเขาไม่ได้ เราจำชื่อเส้นขีดเขาไม่ได้ ประมาณนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆเห็นความต่างนะคะว่าเวลาที่แบบเราจะได้รู้ว่าลำดับการขีดมันขีดยังไงนะคะ มันต่างกันด้วยเนาะ ตัวนี้มันมีความใกล้กันมากอะ มันใกล้เคียงกันมาก เราก็เลยอยากจะมาแชร์เพื่อนๆเห็นนะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะได้แยกออก แล้วก็จำได้ไม่ลืมนะคะ โอเค วันนี้เราก็จบคลิปกันตัวนี้เนาะ เป็น Tip of the day ของวันนี้นะคะ มาดูกันว่าทั้งหมดที่เราเขียนเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้แบบมั่วๆนิดนึงเนาะ ก็อาจจะเห็นไม่ครบทุกตัวนะคะ แต่พยายามให้เพื่อนๆดูนะ แต่ว่าถ้าใครจำชื่อขีดอันนี้ได้นะ มาพิมพ์บอก คอมเมนต์บอกเราด้วยก็ได้นะ เนี่ยเราจำไม่ได้จริงๆนะคะ ตัวนี้ เนี่ยมันปัดไปด้านนี้เราจำไม่ได้ แต่ถ้าเส้นถี ถีมันปัดขึ้นแบบนี้นะคะ เหิง สู้ประมาณนี้ใช่ไหมคะ แล้วอะไรอีกอะ เผียหน้าใช่ไหม เผียหน้าประมาณนี้นะคะ เส้นขีดนะคะ โอเค วันนี้เราก็จบคลิปกันแบบนี้นะ เรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ ตัว G-2 นะคะ ก็วันนี้เพื่อนๆก็ได้คำศัพท์เพิ่มเป็นคำศัพท์แบบ 10 บวกๆเนาะ มีคำว่าเฉิงตัวนี้เข้ามาด้วยนะคะ เฉิงตัวนี้นะคะ เห็นลำดับการขีดด้วยนะคะ วันนี้ขอลาเพื่อนๆด้วยคำว่า 我要先走了 บ๊ายบาย。